กับข้าวอร่อยมากเลย วันนี้โอวัลตินนะ โอวัลตินเย็น อ่ะวันนี้ขายไข่นกอ่ะไม่ขาย
เมื่อวานขาย
อ๋อเมื่อวาน กับข้าวกับข้าว โอวัลตินแซ่บๆกินโอวัลตินเป็น เมื่อคืนนี้ฝนตกนะเออ อยู่ดีๆฝนตกเฉยเลย โอวัลตินโอวัลติน แซ่บๆ